เอากระเบื้อง หวยลาว งวดวันที่สิบสามกรกฎาคมพี่น้อง สายวิ่งสายรูด งวดที่แล้วเจาะบ่ผ่านพี่น้องแต่ว่า สายรูดก็ยังได้อยู่ อ่าแอดให้วิ่งหกรูดหก เจาะ บ่ผ่าน งวดที่แล้ว สายรูด หกยังมาอยู่พี่น้อง เพราะว่าหวยออก ลาวออก สองหนึ่ง หกเจ็ด สายรูดสายวิ่งยังมายังได้พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งกันเลยงวด ประจำวันที่ สิบสามกรกฎาคม ชุด เจาะสองตัวบนล่างพี่น้อง เจาะสองตัวบนล่าง จะได้หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หกแปดพี่น้อง อ่ากันกะ กันหกสามพี่น้อง สายวิ่งสายรูด อ่าวิ่งหกรูดหกพี่น้อง อืมนี่คือแนวทางหวยลาว งวดประจำวันที่สิบสามกรกฎาคม อ่าส่วน ชุดนิน แอดนินไปชุดนี้พี่น้อง นี่ชุดนิน นินไปสองชุด ส่วน สามตัว สามตัวก็จะได้ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ หก สองศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสอง เก้าหก หนึ่ง เก้า หก สองพี่น้อง อันนี้ก็คือ แนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่ สิบสามกรกฎาคมพี่น้อง วันพระ เออวันพระ อาจจะเบิ้ลในพี่น้องอืม หวยลาวอาจจะเบิ้ล อืม กันหกสาม แล้วก็ กันเบิ้ลพี่น้องกันเลขเบิ้ล อืม นี่คือแนวทางพี่น้อง ถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบ ก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางโชคโชคมันมานครับ